มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อัปเดตล่าสุดหลังไฟไหม้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายนับล้าน เมื่อเวลา 12:30 น.ของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 รายงานว่าเกิดไฟไหม้ชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้า คอมแอร์ตู้เย็นของบริษัทไฮเออร์ ในนิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรี ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ซึ่งชิ้นส่วนอะไหล่ที่ตั้งวางกองอยู่ที่ลานคอนกรีต นอกอาคารโรงงานเป็นจำนวนมากนะคะ ไฟไหม้ลุกอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงค่ะ เจ้าหน้าที่ช่วยกันดับเพลิงในเบื้องต้นแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ประสานรถดับเพลิง 6 คัน ฉีดน้ำดับไฟพร้อมกับเร่งขนย้ายชิ้นส่วนที่เหลือออกห่างจากจุดเกิดเหตุ เพื่อป้องกันไฟไหม้เสียหาย ต่อมาหน่วยกู้ภัย สัจจะพุทธธรรมกบินทร์บุรีค่ะ ได้เข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลพนักงานที่ได้รับสำลักควันไฟ1ราย ต่อมาปภ.เขต 3 นะคะ ได้ส่งรถน้ำมาช่วยดับไฟ1คัน และใช้รถแบ็คโฮคุ้ยเขี่ยกองชิ้นส่วนอะไหล่ที่ถูกไฟไหม้เสียหาย เพื่อให้ฉีดน้ำได้ง่ายขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาดับไฟ 30 นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ มูลค่าความเสียหายนับล้านบาท ซึ่งอยู่ระหว่างสอบสวน หาสาเหตุไฟไหม้ ทางนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากความร้อนคอมแอร์ตู้เย็น จึงเกิดไฟไหม้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ